โอ้ นุ่มแล้วจ้ะบ่เอาละนุ่มแล้วไหมออกเป็นขาวเป็นแถวเป็นแถวไปเลยจ้ะ โอ้ยสวัสดีค่ะมื้อนี้ Thai Udon กะไปส่งลูกชายเล่นวอลเลย์บอลนะจ้ะคือเก่า เฮาก็เลยมาแวะป่าเจ็บเก็บเห็ดกันจ้ะ เขามาเบิ่งป่าแห้งๆจังใดบุ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่า มีเห็ดบ่จ้ะ ตามเข้าป่าได้จ้าป่าได้จ้ะเข้าป่าข้างทาง ป่านี่ปีนี้เพิ่งมาเทื่อแรกจ้ะโอ้ยเบิ่งเด้อ เห็ด เป็นจั่งใดดอกนี่ แข็งอยู่จ้ะ ได้อยู่ดอกนี่ได้อยู่ มาหาตัว ป่าตรงนี้ป่าอยู่ข้างทางมันก็บ่ไกลปานใด แต่อาจสิได้ยินเสียงรถจักหน่อยจ้ะ กินเห็ดแห้งๆแต่ว่า แต่ว่ามันเน่าจ้ะ เห็ดเน่าไหม หลังเลิก หลังเลิกงานก็แวะเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ อู้ดอกนี่แหมไปเบิ่งฟังพุ่นจ้ะ หมุนป่าเข้ามาให้ดอกนี่จะบ่ได้อันนั้นจ้ะ บ่ได้ถ่ายดอกนี่มันอยู่ลึก อู้ย หมุนป่าหมุนเมืองเข้ามาดอกนี่ได้ป่ะจ้ะ อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกนึง โอ้ดอกนี่เน่าแล้วจ้ะป่านี่ได้กลมด้วยจ้ะมันหกเนี่ยเราบ่ค่อยได้เข้ามา โอ้ดูเห็ดแห้งจะเห็ดแห้ง เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะมันจะอยู่ป่าสนเนาะ ทานป่ามันก็คล้ายๆกันหมดจ้ะ ป่าสนโอ้ยแห้งตาย แห้ง เห็ดเน่า เห็ดแห้งจ้ะ นี่อิหยังเนี่ย นี่ล่ะผึ้งหวานแต่มันแห้งจ้ะมึงเนาะ หัวมันแตกหมดเลย ป่าแห้งจ้ะ โอ้ย อ่อนเห็ดมันแห้งจ้ะ เห็ดแห้ง ผู้ใดมาเห็ด ผู้ใดมาเล่นเห็ด กินบ่เป็นก็มาเล่นเนาะเอาเด็กน้อย มันสิแม่นเด็กน้อย อันนี้รถจะโอ้ยเห็ดแห้งจ้ะเห็ดแห้ง เกิดขึ้นมามันแห้งแหม มันบ่ถืกฝน บ่มี เน่าจ้ะ ไอ้นี่ ป่านี่มันอยู่ใกล้หมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะนี่ ขับรถเขารถ เขาขับรถเข้ามาในหมู่บ้านเสียงขับรถ นี่นี่ขึ้นมาแล้วอุ้ยสะอ่อนเลย กำลังสิโผล่ขึ้นมาจ้ะ นี่เป็นยังได้รอดบ่ ดอกนี้รอดวะจ้ะ โอ้ได้อยู่ เดินขึ้นมา หน่อยนึงก็เห็นดอกนี่จ้ะ โอ้โดนกินไปเครื่องดอก แต่ว่าแห้งถาเฮาบ่ตายจ้ะแห้ง ได้อยู่ ดอกนี้จ้ะ ดอกนี้ได้บ่ โอ้ นุ่มแล้วจ้ะบ่เอาละนุ่มแล้วไหม ปล่อยซะปล่อยซะ ป่านี่เพิ่งมาเทื่อแรกเลยค่ะปีนี้ แต่ว่า เห็ดมันแห้ง เห็ดแห้งหมดแล้วจ้ะ ได้บ่ เห็ด เห็ดออกเป็นขาวเป็นแถวเป็นแถวไปเลยจ้ะ โอ้ยออกเป็นแถวเป็นแถวแต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วเฮาบ่เอาจ้ะ เบิ่งดอกนี้เลยจ้ะโอ้ยแห้ง เห็ดแห้งตายจ้ะ เสียดาย เสียงรถดังนิดหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวป่าข้างทางเนาะจ้ะเนาะ ดอก ป่าแห้งๆก็มีเห็ดขึ้นอยู่จ้ะ มันอยากขึ้นอยู่มันห่อนแต่ว่ามันแห้งเนาะจ้ะเนาะ มันแห้งมันได้บ่ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะสองดอกเนี่ย สามดอกโอ้ย ขึ้นมาซ้อนกัน งามอยู่จ้ะดอกนี่ นี่ได้สี่ดอกจ้ะ ข้างทางนู้นมึงเนาะจ้ะ มันขึ้นไหม ขึ้นเยอะเฮาอีหลีเด้นี่เน่าแล้วจ้ะ ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้ก็ได้อยู่จ้ะ แก่แล้ว เห็ดมันเกิดมามันก็ แห้งตายแล้วจ้ะเนาะบ่มีคนมาเก็บมัน อันนี้แข็งอยู่จ้ะแต่ว่าสิได้บ่เนี่ย เฒ่าแล้วบ่หรือจั่งใด แข็งอยู่ดิ บ่เอาและจ้ะปล่อยซะ ที่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าอีกแล้วเห็ดเฒ่าจ้ะเห็ดป่าเห็ดจ้ะป่าเห็ดแห้งจ้ะเห็ดแห้ง ออกอยู่จ้ะแต่ว่ามัน ดอกบ่ใหญ่เนาะมันแห้ง ได้อยู่จ้ะพอตะปูตะปิอยู่ ดอกกำลัง อุ๊ยเน่าจ้ะ ตะปูตะปิอยู่จ้ะดอกน้อยๆแห้งเนาะมัน เห็ดจ้ะ ป่าแห้งๆได้บ่ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเสียงรถ เขาเขาเก็บอยู่ข้างทาง เก็บอยู่ป่าข้างทางจ้ะ เน่าเราจะดอกห้อยคนห้อยคนมาตัดขาเต็มเลยเอา เอาดอกนี้จะกำลังขึ้นใหม่ๆ โอ้ยพี่ดอกหนึ่ง โอ้ย นี่จ้ะ แข็งบ่ แข็งอยู่ อี ว่าบ่มีมันก็ได้อยู่ดีล่ะเห็นว่าก็ได้เนาะ เบาบาปเลย เห็ด เห็ดมันก็อยากเกิดอยู่ นี่จ้ะ ดอกนี้ได้ปะ ได้อยู่จ้ะ นี่ก็ นี่ก็ได้อยู่ ป่าเห็ดแห้งจ้ะ ดอกอ้อๆก่อนเนาะ นี่จ้ะ ลง ป๊าดดอกสองดอกนี่เป็นยังไงจ้ะเป็นตะได้บ่ เกิดขึ้นมา โอ้ยแข็งโปกอยู่ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ คุณดอกหนึ่ง ดอกนี่ท่าทางสิบ่ได้ เน่าแล้วจ้ะดอกนี่ดอกนี่เน่าแล้วแต่ว่าดอกนี่ได้อยู่ แข็ง เอาก็วนกลับทางเก่าเฮาจ้ะแต่ว่าลบบนต่ำลงมาจากหน่อย โอ้ยมันก็ขึ้นกำลังกำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะ แต่ว่ามันดอกหน่อยเนาะปล่อยซะ เดี๋ยวเบิ่งมันสีดอกใหญ่อยู่หม่องนี้เพราะว่ามันชื้นอยู่ โอ้ยเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกนี่เป็นจังได โอ้เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว มื้อนี้เพราะว่าเก็บเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อ เห็ดที่มันเราเห็นโอ้ยเบิ่ง ดอกใหญ่ๆมันแห้งจ้ะเบิ่ง อยู่ข้างในแม่ยังกินหมดหรอ ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงเด้อค่ะเด้อเบิ่ง บ่ได้จ้ะบ่ได้ ตัดให้เบิ่ง ตัดให้เบิ่งแล้วจ้ะ หาเห็ดได้เต็มกระตาจ้ะแต่ว่าเฮามาตัดขาแล้วเน่าเบิดรูดเหลือนิดเดียวได้ ได้ถ้วยหนึ่งจ้ะ มื้อนี้หาประมาณจ้ะเห็ดเริ่มหมดแล้วแม่เริ่มว่ายเห็ดมันปูก็เริ่มบ่มีแล้วป่านี่จ้ะแล้วก็เฮาก็ได้แค่นี้จ้ะ เห็ดเริ่มว่ายแล้วจะรอให้ฝนมาเนาะฝนมาถ้าเห็ดได้หลายเดี๋ยวได้เข้าป่านี่ลองเบิ่งอีกจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายช้ำใจบ่จ้ะอยู่ข้างหลัง ข้างหลังกองขาเห็ดเน่าเด้อจ้ะมึง สิเฮาไปรับลูกชายก่อนจ้ะ ลูกชายเล่นวอลเลย์บอลก็จะไปเอาแล้วไปรับลูกชายก่อนจ้ะ